ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของทั้งสามฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ นะครับฮานอยธรรมดา และฮานอย วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นนะครับตามสูตรเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับสูตรตามตัวอย่างนะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านขวามือนี้นะครับสูตรของฮานอยนะครับมีเยอะแยะมากมายหลายสูตร นะครับผมคัดสูตรที่ดีที่สุดออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกไปด้วยกันนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ฮานอยแรกนะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาตามสูตรนะครับคือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับนี่คือตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดนะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด นะครับตัวเลขนะครับตัวฟันศูนย์ถึงเก้าวันนี้นะครับสูตรตัวฟันมีทั้งหมดนะครับสามสิบสูตร นะครับมีทั้งหมดสามสิบสูตรนะครับ สูตรที่ดีที่สุดฟันธงไปที่เลขแปดนะครับจำนวนเจ็ดสูตร นะครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับฟันธงแปดครับ นะครับวันนี้ก็ฟันธงที่เลขแปดนะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับส่วนชุดเจาะสองตัวนะครับจะมีชุดใดบ้างนะครับชุดสามตัวจะมีชุดใดบ้างมาดูกันนะครับชุดเจาะสองตัวนะครับชุดเจาะสองตัวนะครับคือแปดศูนย์นะครับแปดศูนย์ชุดแรกนะครับชุดต่อไปก็คือแปดสอง นะครับแปดสอง นะครับชุดต่อไปคือ แปดหกนะครับแปดหก ชุดต่อไปคือ สี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ นะครับชุดต่อไปคือ สี่สอง นะครับสี่สอง นะครับชุดต่อไปคือนะครับสี่หก นะครับสี่หก นะครับชุดต่อไปคือศูนย์สองนะครับศูนย์สอง ชุดต่อไปคือศูนย์หก นะครับศูนย์หก นะครับชุดต่อไปคือสองหก นะครับสองหก นะครับแล้วก็ชุดเน้นๆนะครับชุดเน้นๆวันนี้ของฮานอยพิเศษสองตัวมีชุดเดียวนะครับคือแปดสี่ครับ นะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็สามารถนำแปดไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับสำหรับชุดเจาะสองตัวนะครับส่วนชุดสามตัวนะครับจะมีชุดใดบ้าง เรามาดูกัน นะครับชุดแรกนะครับชุดสามตัวคือศูนย์ สอง สี่ครับ ศูนย์ สอง สี่นะครับชุดต่อไปคือ ศูนย์ สอง หกครับศูนย์ สอง หกนะครับชุดต่อไปคือศูนย์ สอง แปดครับ นะครับศูนย์ สอง แปดนะครับชุดต่อไปคือศูนย์ สี่ หกครับ ศูนย์ สี่ หกนะครับชุดต่อไปคือศูนย์ สี่ แปดครับ นะครับศูนย์ สี่ แปดนะครับชุดต่อไปคือศูนย์ หก แปดครับ นะครับแล้วก็ชุดเน้นๆสามตัวของฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับคือหก แปด สี่ครับ นี่นะครับคือชุดที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาจากสูตรที่อยู่ด้านขวามือนะครับสูตรของฮานอยมีเยอะแยะมากมายหลายสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยรัฐบาลหวยหุ้นต่างๆนะครับสูตรมีเยอะแยะมากมายวันนี้ผมดึงสูตรที่ดีที่สุดออกมานะครับชุดวินนะครับก็บอกไปแล้วนะครับชุดสามตัวนะครับเทคนิควิธีการเล่นใครชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็นำแปดไปพิจารณานะครับส่วนใครชอบชุดสองตัวนะครับผมเน้นให้อยู่แล้วนะครับในทุกๆวันนะครับส่วนชุดสามตัวก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นเท่านั้นเองนะครับส่วนฮานอยธรรมดาวันนี้นะครับฮานอยที่สองนะครับเรามาดูกันนะครับตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดในวันนี้นะครับคือสอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับ ตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับวันนี้คือสอง สาม สี่ เจ็ด แปดนะครับจากสูตรที่ผมดึงออกมานะครับต่อไปนะครับ ศูนย์ถึงเก้านะครับสูตรตัวฟันมีทั้งหมดยี่สิบแปดสูตรนะครับสำหรับฮานอยธรรมดานะครับจากทั้งหมดยี่สิบแปดสูตรนะครับเทให้ที่เลขเจ็ดนะครับจำนวนเจ็ดสูตรนะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับเทให้ที่เจ็ดจำนวนเจ็ดสูตรฮานอยธรรมดาวันนี้ฟันธงเจ็ดครับ ฟันเจ็ดนะครับส่วนชุดเจาะสองตัวนะครับจะมีชุดใดบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับชุดเจาะสองตัวสามตัวนะครับชุดสองตัวนะครับก็คือนะครับชุดแรกเจ็ดสองครับ นะครับชุดต่อไปนะครับชุดต่อไปคือเจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามครับชุดต่อไปคือเจ็ดแปดครับนะครับเจ็ดแปดนะครับชุดต่อไปคือสี่สองนะครับสี่สองนะครับ ชุดต่อไปคือ สี่สามครับสี่สามนะครับ ชุดต่อไปคือสี่แปดนะครับสี่แปดนะครับ ชุดต่อไปคือสองสามครับสองสาม นะครับชุดต่อไปคือสองแปดครับสอง แปด นะครับชุดต่อไปคือสามแปดครับสามแปดนะครับแล้วชุดเน้นๆนะครับของฮานอยธรรมดาสองตัววันนี้มีชุดเดียวนะครับคือเจ็ดสี่ครับนี่นะครับชุดเน้นๆคือเจ็ดสี่นะครับส่วนชุดสามตัวนะครับมีชุดใดบ้างนะครับมาดูกันนะครับสำหรับฮานอยธรรมดาในวันนี้นะครับชุดแรกนะครับสอง สาม สี่เป็นตัวเลขที่สวยมากนะครับเรียงกันนะครับต่อไปเป็นสอง สาม เจ็ดครับต่อไปนะครับต่อไปคือสอง สาม แปดครับนะครับสอง สาม แปดนะครับต่อไปคือสอง สี่ เจ็ดครับ นะครับต่อไปคือสอง สี่ แปดครับ นะครับต่อไปคือสอง เจ็ด แปดครับนะครับแล้วก็ชุดเน้นๆสามตัวของฮานอยธรรมดาในวันนี้คือสาม เจ็ด สี่ครับนี่นะครับชุดเน้นๆนะครับของฮานอยธรรมดานะครับสาม เจ็ด สี่ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี นะครับประจำวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ก็เป็นฮานอยที่เป็นพระเอกของงานนะครับที่ผมได้เน้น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 ในทุกๆวันนะครับเรามาดูกันว่าฮานอย วี ไอ พี วันนี้นะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุดที่ผมดึงออกมาตามสูตรนะครับคือศูนย์ หนึ่ง สาม หก เก้านะครับศูนย์ หนึ่ง สาม หก เก้านะครับนี่เป็นเพียงแนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับสูตรตัวฟันวันนี้มีทั้งหมดสิบแปดสูตรนะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะครับจากทั้งหมดสิบแปดสูตรนะครับเทให้เลขเก้าจำนวนสี่สูตรนะครับเทให้เลขเก้าจำนวนสี่สูตรนะครับฮานอย วี ไอ พี วันนี้ ฟันธงที่เก้าครับ นะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวนะครับมีชุดใดบ้าง นะครับมีชุดใดบ้างเรามาดูกันนะครับชุดแรกนะครับชุดแรกคือเก้าหนึ่งนะครับชุดแรกครับ นะครับชุดต่อไปคือเก้าสามนะครับ เก้าสามนะครับชุดต่อไปคือ เก้าหกครับเก้าหกนะครับ ชุดต่อไปนะครับคือศูนย์หนึ่งครับศูนย์หนึ่ง นะครับชุดต่อไปคือศูนย์สามครับนะครับ ชุดต่อไปคือศูนย์หกครับศูนย์หกนะครับชุดต่อไปคือหนึ่งสามครับหนึ่งสามนะครับ ชุดต่อไปคือ หนึ่งหกครับหนึ่งหก นะครับชุดต่อไปคือสามหกครับสามหก นะครับแล้วก็ชุดเน้นๆนะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี วันนี้มีเพียงแค่ชุดเดียวนะครับคือ เก้าศูนย์ นะครับ เก้าศูนย์ นะครับ เนี่ยนะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็สามารถนำเก้าไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัว เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งหก สามหก และชุดเน้นๆเก้าศูนย์ผมเน้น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 อยู่แล้วในทุกๆวันนะครับสำหรับชุดสามตัวของฮานอย วี พี นะครับก็มาดูกันว่ามีชุดใดบ้างนะครับชุดแรกนะครับคือศูนย์หนึ่งสามครับ ชุดต่อไปคือศูนย์หนึ่งหกครับ ชุดต่อไปคือศูนย์สามหกครับ นะครับแล้วก็ชุดต่อไปคือศูนย์สามเก้าครับ นะครับชุดต่อไปคือศูนย์หกเก้าครับ นะครับชุดต่อไปคือหนึ่งสามหกครับ นะครับแล้วก็ชุดเน้นๆสามตัวฮานอย วี พี ในวันนี้คือ หนึ่งเก้าศูนย์ครับนะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับอย่างที่ผมแนะนำทุกฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย วี พี นะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างก็สามารถนำตัวฟันไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วนะครับในทุกๆวันนะครับส่วนสามตัวนี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นเท่านั้นเองนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีทั้งสามฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ นะครับฮานอย ธรรมดานะครับและฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมด้วยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ